มันมีหนูจะเล่านี้ให้ฟังตอนหนูเวลาหนูตอนแบบทุกคนน่าจะแบบเห็น story ตอนแล้วมันมีครั้งหนึ่งหนูก็เพิ่งเติมลิปแล้วก็ลิปติดฟันเต็มเลย อย่ายิ้มเยอะใจพี่ไม่ไหว ยิ้มเยอะๆเลยแบ <laughs> ชอบแกล้ง ช่วยตั้งชื่อลูกแมวให้หน่อยครับ ลูกแมวตัวผู้ตัวเมียค่ะ เนยอาจจะชอบตั้งชื่อสัตว์เป็นแบบว่า ปวดคอแบบว่า เป็นอะไรที่มันเป็นของกินค่ะ อย่างโมจิเมจิอะไรเงี้ย เพราะว่าหนูชอบกินโมจิใช่ไหม แล้วเมจิก็ความจริงมันก็เป็นชื่อแบรนด์นั่นแหละค่ะ <laughs> เพราะว่าชอบกินนมอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าตั้งชื่อตามสิ่งที่ชอบอะไรเงี้ยแบบ นมสด หรือว่ากะทิอะไรอย่างเงี้ยชอบชื่อสัตว์ที่เป็นแนวๆนี้ที่มันดูน่ารักดีอะไรเงี้ย ถ้าเป็นตัวสีขาวมันก็จะรู้สึกว่าอยากตั้งชื่ออะไรแบบนี้ค่ะ มันมีหนูจะเล่านี้ให้ฟังตอนหนูเวลาหนูจะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ หนูชอบถ่าย story ตอนที่แบบออกไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคือตอนแบบทุกคนน่าจะแบบเห็น story ตอนที่หนูขึ้นรถบ่อย เพราะว่าหนูชอบถ่ายตอนนั้น เพราะแสงมันสวยเวลาอยู่บนรถแล้วแสงข้างนอกมันธรรมชาติใช่ไหมคะ ก็สวยดีเลย แล้วมันมีครั้งหนึ่งหนูก็เพิ่งเติมลิปแล้วก็ถ่าย แล้วแม่ก็บอกว่า ลิปติดฟันเต็มเลย แล้วก็คือแบบดีนะแม่เตือนก่อนแบบถึงเห็น เพราะตอนถ่ายก็คือไม่ได้สังเกตเลย ทำอะไรกันหน้าวันนี้ วันนี้หนูตื่นเช้าค่ะ แล้วก็ พ่อซ่อมอ่าง เขาเรียกอะไรนะที่มันจะเก็บน้ำอะค่ะ ที่มันเป็นอ่างสูงๆ เขาเรียกอะไรว่าลืม ที่มันจะสูบน้ำทำให้ชั้นสองมันน้ำมันจะแรงขึ้นนะคะ นั่นแหละมันเหมือนมีปัญหามันรั่วหรืออะไรสักอย่างมันดังตลอดเลย พ่อก็ตื่นมาซ่อมแต่เช้าเลย พ่อเก่งมาก พ่อทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ตอนที่หนูจังเก้นใช่ไหมคะ ที่หนูเคยเล่าว่าหนูแบบตอนแรกหนูตั้งใจว่า จะ แต่งเป็นแบบว่าเดินกะลาค่ะ พ่อก็พาไปซื้อ กะลา มันก็เป็นกะลามา มันหาซื้อแบบที่มีต่อสายยากมาก พ่อก็เอาไปโรงงานแล้วก็ไปทำให้กลับมาก็เป็นแบบเดินกะลาต่อเชือกมาเรียบร้อยเลย พ่อทำได้ทุกอย่างเลย พ่อเก่งมาก อยากแบบว่า อยากแข็งแรงเหมือนพ่อ เพราะว่าพ่อเป็นคนที่ แบบว่าสู้มากแล้วก็ ทำได้ทุกอย่างเลย เขาทำได้ นี่เขาทำได้ <laughs> เก่งมาก เก่งมาก ตอนนี้นะคะกะลานั้นก็ไม่ได้ใช้เลยค่ะ แล้วก็วางไว้ในบ้าน เพราะว่าเปลี่ยนคอนเซปต์กระทันหันนะคะ
You. California dreaming about you.